เนื้อที่8 ไร่ครับ ลอกนา ตอนเช้าๆครับ วันนี้เราเริ่มงานแต่เช้าเลย7 โมงเช้าครับ เพราะว่า เดี๋ยวงานไม่เสร็จให้เขาครับ เขาจะไปกรุงเทพ <laughs> มาคันเดียวก่อน อีกหลายๆคันน่าจะง่วงนอน แต่คันนี้ขยันที่สุดในโลก เดี๋ยวเราพามาดูอะไร ที่ ชาว รถตัก หรือว่าคนที่เล่นรถตักนะ รถขุดนี่แหละ เราขอบอกเลย ว่าอย่าปล่อยไว้นานๆครับ มันจะเกิดความเสียหายหลายๆอย่าง เดี๋ยวเราพามาดู เราเปลี่ยนเมื่อคืนเลยครับ เสร็จประมาณ4 ทุ่ม เปลี่ยนในทุ่งนานี่แหละ แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับ นี่เลย นี่ ล้อนำนะ ดูอะ มันแตกกระจายเลยครับ น่าจะแตกนานแล้วมั้งเนี่ย เดินน้ำดัง ทีนี้เราไม่ได้สังเกตดู เราเจอปุ๊บเราก็เปลี่ยนเลยครับข้อเสียคือกลัวมันไปขัดกับอะไรเนี่ยทำเนี่ยตัวเนี้ย กลัวดินไปอุดหรือไปขัดทำให้ล้อนำไม่เดินไม่ไป แล้วผลเสียหาย ที่ใหญ่หลวงก็ เกิดขึ้นก็คือ เฟือง sprocket ตัวเนี้ยด้านหน้าเนี่ย มันจะทำให้เสียหายได้ ก็คือเกิดความขัด มันไม่ลื่นไหล <laughs> ทำให้เฟืองแตกหรืออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเราก็เดาๆไว้งั้นแหละ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็เปลี่ยนดีที่สุดครับ อย่าปล่อยเรื้อรัง อย่าปล่อยให้นาน แล้วก็รถเราก็จะเดิน ไหลลื่น อย่าเสียดายในสิ่งที่ มันจะเกิดความเสียหายเยอะ สำหรับชาวรถตักครับ ตัวไหนที่เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน อย่างเช่น roller carrier อะไรก็แล้วแต่ครับ โซ่เนี่ย แต่โซ่เนี่ยมันใช้ได้นานอยู่นะ แต่มันยืดแล้วแหละ ก็ล้อนำก็สำคัญครับ ความสำคัญของมัน ทำให้ตัวเดินเดินติดติดขัดขัดอะไรประมาณเนี่ยทำให้เฟืองมันแตกได้ ก็ฝาก ใครที่เล่นรถ เก่าๆนะ อย่างเราเนี่ย คอยหมั่นดูแลครับ ปุ้งกีก็เหมือนกัน คอยอัดจระบีครับ อัดจระบีไม่เสียเวลาหรอก อันนี้ลอกนาครับ9 ไร่ นั่นแหละ2 บิ่งนี่ครับ อันนี้ครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการลอกแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนสักระยะหนึ่ง เราจะไปงานด่วน เดี๋ยวเรากลับไม่เอาใหม่ครับ ดินแบบนี้ขาย ที่ไหนก็ได้ เพราะว่าดินปลูกผัก ดินค่อนข้างจะสวยครับ ไป เอาเลยคนเดียว ก็เฟี้ยวได้ครับ ก่อนกินข้าวต้องจัดไปสัก หลายๆเที่ยวหน่อย ลอกนาครับ จานปอนนี่ลอกนาก็ค่อนข้างจะโอเคนะสวยเหมือนกัน ถึงจะเป็นรอยฟันแต่มันเรียบ ไม่จำเป็นต้องปัดให้มันเรียบนะเดี๋ยวเขาก็ไถอยู่ดีแหละ ยังไม่มาอีก2คันครับ น่าจะนอนสลบสลาย ลอกขนาดนี้แหละครับไม่ต้องนะก็ประมาณ 200-300 เที่ยว ถึง400เที่ยว เพราะว่าเราไม่ได้เอาหนาครับไม่ได้เอาลึกเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายกับชาวนาอีก เขาต้องการอีกอย่างหนึ่งต้องการหญ้าหวาย มันเยอะมากเนี่ย ตัวนี้จะ ตายยากมากเลยนะหญ้าแบบเนี้ย ก็ลอกออกไปแล้วก็ทำนา หญ้าหวายจะเยอะมาก ปิดคันนาก่อนครับ ตัวเดินก็เดินจะเงียบขึ้น มันไม่เห็นไหม แต่ก่อนดังเอียดอาดเอียดอาดมันไม่น่าฟังครับ แล้วก็ไม่สบายใจ <laughs> อะไรที่เห็นก็เปลี่ยนเลยครับ ไม่ว่ากรองเหมือนกันนะกรองดำๆเวลาเป่านานๆอย่าใช้อย่าทิ้งไว้นานครับซื้อใหม่ไม่กี่ร้อย แล้วก็ใช้ยาวๆไปเลยครับ ถ้าเกิดมันรั่วมันอะไรมานี่ก็แย่เหมือนกัน ส่วน roller ข้างล่างอ่ะถ้ามันแตกหนึ่งแล้วมันจะลามรีบเปลี่ยนเลยครับถ้าเห็นแตกปุ๊บ ก็รีบเปลี่ยนเลยครับ ก็บำรุงรักษาตัว ข้างนอกรถส่วน กรองอะไรก็ต้องเป่าทุกวัน คอยเช็คดูน้ำมันเครื่องเช็คน้ำ ก่อนจะทำงานครับ ต้องเดินดูรอบๆรถก่อน เขาเรียกว่าสังเกตดูตอนเย็นก็ตรงไหนที่มีเสียงอิดอัดอะไรก็รีบแก้ไขซะ แล้วรถจะอยู่กับเรานานๆครับ ก็เปลี่ยนก็ไม่ยากครับ เราก็ใช้บุคลากรในทีมงานนี่แหละ ก็ขอบคุณ X Dumping ครับ เรามาปุ๊บเราก็จะเลี้ยงข้าว X Dumping เลยนะ จะกินกี่จานก็ได้ครับ เมื่อคืนดึกมากสงสัยจะเคือง <laughs> ใช้งานด้วยจานเดียวครับ X Dumping ปิดคันนาเสร็จก็ เดี๋ยวสายๆก็กินข้าวครับ นี่แหละครับฝากคนที่เล่นรถเก่า ก็ดูแลเขาด้วยครับ แล้วก็จะอยู่กับเรานานๆ ถ้าคนมีตังค์แล้วก็ซื้อรถใหม่จบเลยครับ แต่เราไม่มีตังค์ต้องเอาคันเก่าๆ มือสองมือสามหรือมือห้าอะไรประมาณนี้ครับ ใครที่มีเงินแล้วก็สบายหน่อย แต่เราก็มาจาก มาร์คทูครับเก่าๆกับคุณปู่ครับสู้มาจนได้140ก็ใหม่ขึ้นมานิดนึง ในอนาคตไม่แน่ถ้ารัฐบาลช่วยเราเราก็จะออกรุ่นใหม่เลยครับ รุ่น 11 แต่ช่วงนี้รัฐบาลไม่ค่อยจะช่วยเลยครับ แม้กระทั่ง2ตัวก็ยังไม่ถูกเลยครับ6ตัวนี่หายาก ก็สู้ด้วยแรงบันดาลใจของตัวเองแล้วกัน ใครที่ชอบในงานนี้ครับทำอะไรก็ได้ทำให้เขาพอใจงานที่เขาให้เราทำครับ แล้วก็อย่าไปขัดแล้วก็อย่าไป ก็คือตามใจลูกค้าว่างั้นเถอะคนที่ให้ลอกนาให้ขุดตอขุดอะไรก็แล้วแต่ทำไปเลยครับเนี่ยตัวเดินครับค่อนข้างจะโอเคเขาให้ทำอะไรก็ทำไป มันไม่เสียหายหรอกงานก็จะได้เพิ่มขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ